แม่โทมัสมาเดินตลาดเช้า เดี๋ยวแม่โทมัสให้ดูภาพบรรยากาศยามเช้า เช้าตรู่ของเมืองไทยอ่ะ ของสระแก้ว แม่โทมัสให้ดู แม่โทมัสตื่น ก็รีบมาเลย ถ้ามาสายๆแสงแดดเยอะแม่โทมัสไม่เดิน เนี่ยค่ะเดี๋ยวแม่โทมัสหาซื้อของ แม่โทมัสก็ถ่ายภาพบรรยากาศให้ดูอ่ะ ของขายเยอะราคาถูกด้วย อันนี้ตลาดเช้าของ สระแก้ว ตลาดตระกูลสุขนะวันนี้แม่โทมัสออกมาเดินแต่เช้าตรู่ เช้ามืดนะทุกคน เพราะว่าถ้าแม่โทมัสมาเดิน ตอน กลางวันมันจะร้อน แม่โทมัสก็ไม่ได้ซื้อของอะไรมากมายเนาะมันแสงแดดแม่โทมัสจะหลบแสงแดด เราก็มาเดินตอนเช้ามืด เนี่ยเดี๋ยวแม่โทมัสให้ดูภาพบรรยากาศ ชาวบ้านเขาทำมาหากินกันประมาณนี้นะทุกคน เนี่ย ข้างในเขาก็จะมีขายของขายหมู อันนี้ขายของกิน เนี่ย เราจะเดิน แล้วก็จะซื้ออะไร ซื้ออะไร กลับไปกินที่บ้าน คนพลุกพล่านนะตอนเช้า แม่โทมัสชวนหลานออกมา แม่โทมัสไม่กล้ามาคนเดียวหรอก เพราะว่าอันนี้เป็นเวลาของประเทศไทยอยู่ที่ ตี 5 ตี 5:30นะทุกคน เขาก็จะมาเดินหาซื้อของนะแม่โทมัสเดิน หมูย่าง เดี๋ยวแม่โทมัสจะซื้อ หมูย่าง ดอกไม้เยอะแยะเลยอ่ะมาจะซื้อไก่ ซื้อไก่ไปต้มยำ กินกับช่างนะวันนี้มีช่างมาทำงานให้แม่โทมัส แม่โทมัสก็จะทำ ไก่ เนี่ย ซื้อเนี่ยค่ะไก่ ซื้อไก่แล้วแม่โทมัสจะไปทำต้มยำกินกับช่าง พอดีลุงเข้ามาช่วยแม่โทมัสเทหน้าบ้านนะคะ เดี๋ยวเราก็จะซื้อไก่แล้วไปทำอาหาร ที่บ้านแม่โทมัส ครัวแม่โทมัสที่ประเทศไทย ใช้เตาแก๊สเดี๋ยวทำ ขายยังไงคะ
เอาละเท่าไหร่ดีคะ
ไก่ค่ะขายตัวเท่าไหร่คะ
โลละ80
ลองดู
เอาตัวใหญ่ตัวเล็ก
ดูตัว
ได้ค่ะ
แล้วตีนไก่อ่ะเอาไว้ขอโทษค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร
ขายยังไงคะเนี่ย
ตีนไก่นะคะ
ไก่
โลละ100
เอาโลหนึ่งตีนโลหนึ่ง น้องไก่ตัวหนึ่ง ตัวใหญ่ไหม ใหญ่เกินไปไหม เอาตัวธรรมดานี่แหละเพราะว่าเราผสมเนี่ยด้วย
เอาตัวเล็กนะพี่นะ
ค่ะ
อันนี้9 ขีดครึ่ง เอาไหมเราอีกตัวหนึ่ง
มันหมายถึงยังไงคะ9 ขีด
ไม่ถึงโล
ไม่ถึงโล
ได้แค่ 9 ขีด ถ้าสองตัว สองตัวอยู่โล 7
ไม่เป็นไรค่ะเราเอาขาเพิ่ม
โอเค
แล้วจะเอาน่องขายยังไงนะคะ
น่องโล 90อันนี้สับไหมเหลือ ให้สับให้ไหมเหลือไปทำเอง
สับค่ะ
ได้
ให้สับให้แล้วเอานี้กิโลหนึ่ง
ได้ค่ะแล้วก็ขาสับเล็บอย่างเดียวเนาะ
ค่ะ
ขาโลนึงไหม
ค่ะโลหนึ่งเลยค่ะ เดี๋ยวไปต้มยำ
ว่าได้เออแล้วก็ทำไงเอา
เขาสับให้ด้วยค่ะทุกคน
แล้วเอาน่องเพิ่มไหมพี่
ไม่เป็นไรค่ะ เพราะเราแม่โทมัสในหลายอย่าง
100แล้วก็ไก่
ทุกคน
ไก่เอาของ
กุ้งกิโลละ260แม่โทมัสซื้อเนี่ยค่ะ แม่โทมัสซื้อปลาหมึก แม่โทมัสก็จะไปทำปลาหมึกแล้วก็ซื้อ ให้เขาเอาปลาหมึก1 กิโล กุ้ง1 กิโล เยอะไก่อะไรเนี่ยทุกคนอยากจะซื้ออะไรเราก็ซื้อ แต่แม่โทมัสซื้อกุ้ง เพราะว่าที่เยอรมันกุ้งมันจะไม่สดแล้วก็จะแช่ช่องฟิตนะแม่โทมัสก็ อยากจะกินสดๆอย่างเงี้ยซื้อไป ผักสดก็เยอะ แม่โทมัสจะซื้อผักซื้ออะไรไปที่บ้าน ไปทำอาหาร เนี่ยถ้าเป็นเยอรมันนะแพงมากทุกคน เราไปเดินทางด้านนั้น เช้าตรู่คนจะเยอะมันก็จะกลับบ้านนะทุกคน ไปกินอาหารเช้าที่บ้าน ซื้อเสร็จแล้วเราก็จะกลับบ้านทุกคน เพราะว่าบรรยากาศยามเช้ามันไม่มีแสงแดดแม่โทมัสเดินได้สบาย แม่โทมัสก็กลับมาจากตลาดแล้วนะทุกคนกลับมาจากตลาดแม่โทมัสก็เนี่ยต้มไก่ ซื้อไก่มาต้ม1 ตัวเอาไว้ ให้คนงานเนาะที่เขามาทำสวน ปูอะไรอย่างเงี้ยให้แม่โทมัสครัวแม่โทมัสนะทุกคน เนี่ยออกไปเมื่อก่อนมันเป็นโรงจอดรถ แล้วทีนี้แม่โทมัสก็เลยเอามาทำเป็นครัว นี่ออกไปข้างนอก นู่นสนาม เดี๋ยวแม่โทมัสก็ จะทำแล้วก็จะเอามาให้คนงานนะทุกคน แล้วเราก็ไปดูเขาทำปูอะไรให้แม่โทมัสเนี่ยเราไปตลาด ยามเช้าเราก็จะได้ของถูกถ้าเรามาซื้อกินอย่างเงี้ยมันก็ไม่พร้อมกันนะทุกคนคนมันหลายคนเราซื้อมาแล้วเราก็ต้ม แล้วก็ตักคนละชามละชาม นี่ก็จะ ดุงดิ้งดุงดิ้ง อันนี้คนงานอยู่ข้างหลัง เดี๋ยวจำเลียงวันนี้กินต้มไก่กับเราเนาะ เดี๋ยวแม่โทมัสให้ดูพี่ชายทำงาน กับหลาน จ้างเขาแรกแม่โทมัสจะใส่ประตูนี่ด้วยค่ะประตูกระจกทีนี้ไม่ทันแล้วแม่โทมัสก็ไม่ใส่ ซื้อประตูกระจกมาใส่ เนี่ย เมื่อวานนี้ก็ทำนะ ทำวันนี้แม่โทมัสก็เดินอ่ะ อันนี้เอาน้ำใส่ให้เราแล้วก็ ให้คนปลูกต้นไม้ <laughs> แม่โทมัส จ้างระเบิด เนี่ยปูทางเดินนะทุกคน ทำเป็นทางเดิน เมื่อก่อนมันก็เป็นปูทางเดินเนี่ยแต่ทีนี้ว่าน้ำมันท่วมมั่งอะไรมั่งเนาะ มันก็ ไม่ได้อะไรเท่าไหร่ เดี๋ยวปีหน้ามาแม่โทมัสติดกระจก ประตูกระจก แล้วก็ใส่หน้าต่างกระจกนะทุกคน อันนี้เราไม่มีเวลาใส่หน้าต่างกระจกประตูกระจกมันก็จะโอเค เดี๋ยวรอดูเขา ไอ้นี่ เท แม่โทมัสพูดมั่วทุกคนลิ้นไม่ไปลิ้นพันกัน ไปดูสิ คนหนึ่งเจียมเนี่ย เนี่ยเอาปูนี้ไปเท ผสม เขาก็มีเทคนิคของเขานะ เขาก็มีเทคนิคของเขาในการทำ เพราะว่าแม่โทมัสไม่ได้ไปไหนอ่ะ แม่โทมัสก็ อย่างเงี้ยให้หลานเขาก็ไม่ได้ไปทำงานนะวันนี้เขาก็เลยช่วยลุงเขา เนี่ย เอาไปเทหน้าบ้านค่ะทุกคน โอเคนะคะทุกคนเดี๋ยวแม่โทมัส จบคลิปเพียงแค่นี้ เดี๋ยวแม่โทมัสจะอาบน้ำค่ะทุกคนนะ อาบน้ำ อาบน้ำ อาบน้ำแต่งตัว ช่วยเขาทำงานนะทุกคนแม่โทมัสไม่ได้มานั่งเฉยๆแม่โทมัสก็ทำ โทรศัพท์ใครเสียงดังลุง ตรงนี้ก็จะเทนะทุกคน ตรงนี้ก็จะเทนี่เททาง จะแต่งกิ่งต้นไม้เนี่ยทุกคน แล้วก็ ช่างเขาก็จะเทตรงนี้ให้แม่โทมัสเนี่ย ที่แม่โทมัสสั่งหินสั่งทรายเมื่อวานเนี่ย ก็จะเอามาเทตรงเนี้ย เพราะแม่โทมัสจะไม่เอาระดับนี้แล้วทุกคน เพราะว่าน้ำมามันก็จะมา ฝนตกเนาะเหมือนที่เห็นนะทุกคนเนี่ย เราก็จะแต่งใหม่ แต่งใหม่ แม่โทมัสก็จะเททางเดินเนี่ย นะเดี๋ยวแม่โทมัสตัดกิ่งก่อน ช่างเขาจะแบบว่า มาปูตรงเนี้ย แม่โทมัสก็จะตัดออกอะ ตัดออกอย่างเงี้ย ทุกคน เดี๋ยววันนี้แม่โทมัสช่วยเขาทำงาน ไม่ไปไหนนะทุกคนนะ ว่าจะไปทะเลก็ไม่คงไม่ไปละ เราก็จะตัดกิ่งต้นไม้อย่างเงี้ย ออก เพราะว่าแม่โทมัสต้องทำต้องแต่ง ถ้าแม่โทมัสไม่อยู่บ้าน มันก็ กว่าแม่โทมัสจะกลับมาประเทศไทยอย่างเงี้ย พวกต้นไม้พวกนี้เขาก็จะโตทุกคน มันก็จะ ไอ้นี่แม่โทมัสต้องดูไว้ โอเคนะ แม่โทมัสทำงานก่อน แม่โทมัสจบคลิปเพียงแค่นี้ เจอกันคลิปหน้าของแม่โทมัสนะ บ๊ายบายค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ เนี่ยทุกคนช่างเขาเท เราก็จะเทราดลงไปเนี่ย จนถึงทางออก หน้าบ้านแม่โทมัสเนี่ย ข้างล่างมันต่ำ เวลาน้ำฝนตกเขาก็จะขัง ทีนี้ยกขึ้น หน้าบ้านเหมือนกัน อ่ะรองเท้าเลยเจียมอ่ะลูกอ่ะ เอาไหม ทำไปแล้วให้ตังค์ ก็จะเขาช่วยเราก็จะให้เนี่ย ทุกคน แม่โทมัสรัก หลาน นะทุกคนเจอกันคลิปหน้าค่ะคลิปนี้แม่โทมัสอุ้ย เนี่ยไปตลาดแม่โทมัสไม่ได้อะไร ดำนะทุกคน แดดมันแรงบ้านเรา แล้วแม่โทมัสไม่ได้ใส่หมวกไม่ได้ใส่ ครีมกันแดดนะทุกคนนะ ช่างมันเถอะเดี๋ยวเรากลับเยอรมันเราก็ขาวเนาะ เจอกันคลิปหน้าทุกคนบ๊ายบายค่ะ คลิปนี้เราทำงานกัน